เทนเทนเร็วๆจะพาไปลูกปะ
จะพาไปไหน
อ้าวไปเอาหมากบัวไงครับหมากบัวบัวหมากที่ลูกชอบไง โอเคไหม พาเดินไปครับ กำลังจะพากันไปเอา บัวหมากนะครับ นู่นไงพี่กรณ์ไปถึงนู่นน่ะ ระวังน้ำระวังนะมันจะมีตัวต่อแตนนะลูก ระวังด้วยระวังด้วย
โอ้ my god
โอ้มะม่วงครับมะม่วงดู
อันนี้จอง
มะม่วงเป็นแซงเป็นแซงเลยครับ
มะม่วงนี่พยายามมาใส่น้ำปลาลอยเธอ
ก็ต้องเดิน จากกระท่อมนะครับ กระต๊อบน้อย เถียงนานะครับ ก็จะลงกันไป อย่าวิ่งนะลูกอย่าวิ่งนะ บรรยากาศ ท้องทุ่งนะครับทุ่งนาบ้านนอก บรรยากาศดีครับวันนี้ร้อนทั้งวัน เพราะว่าเพิ่งจะมีเมฆฝน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่เทนเทน น้องปุ้ย ไปแล้ว3 ตัว เข้าแก๊งเลย ต้องเว้นระยะห่างด้วยนะลูกเว้นระยะห่าง
ขี้วัวด้วย
หมายถึงว่าตามเขาไม่ทันใช่ไหม
มีขี้วัวด้วยไปทางนั้นโบกแดง นี่
มาทางนี้เลยมาทางนี้มันมีตัวต่อตัวแตนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวช่วยไม่ได้นะ
ลงยังตั๊กแตนเหรอ
แตน
ตั๊กแตน
แตนแล้วแตนนะครับแล้ว
ตัวต่อตัวแตนที่มันมีพิษไง วันนี้ก็จะมาเก็บหมากบัวนะครับอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปทางโน้น
จะต้องไป น้ำเลิกบ่นี้ด้วย
บัว
ไม่ลึกนะครับ
มีป่าใหญ่อยู่ดิ
นี่เป็นสระบัวนะครับ สระบัว
ขนาดสูบไปเลยป่ายังวอดอยู่
ลงมุนนี้เลยบ่
2 วันเก็บ2 วันเก็บนะครับ
มึงสิลงยังสีว่าไดเช่น
เดี๋ยวไปเก็บ บัวหมากกันครับ วันนี้จะลงลุยนะครับไม่รู้จะ เป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปเก็บให้เด็กๆครับ เอามาดูก่อนดูก่อนเร็วๆสวยไหมสวยไหม
อันแบบใหญ่ๆอันนั้นเนี่ย
อันนั้น เออ
มากับวัยรุ่น3ตัว <laughs> ไม่ใช่ วัยรุ่นใจร้อนนะครับดู
มันสามตัว นี่เขาเจ้าคือว่าเอาหัวมันไปเสียมไม่ยังก่อน
นี่ไง
หัวบัวไปเชื่อมบ่
หัวบัว
ให้จีรกรเด็ดให้ดู เด็ดตรงนี้หักหัก
นี่พ่อ นี่แม่พ่อพี่
เออ
ฮะ
นี่มาทางแม่เก็บมาทางพี่
เจ้านั่นน่ะ
หาง
นี่อันนี้ เด็ด
นี่ทั้งหน้าของมันน่ะนี่ซุ่มนี่
อะไร เอาเลยเด็ดเอาเลย
นี่ซุ่มนี่กับแม่นี่
อย่าดึงอย่างนั้นดิ
นี่วะ
เออนั่นอยู่ละนี่เนาะเออนั่น
ท่านน่ะแม่ท่าน
เออนั่นเลาะมือนั่นน่ะ
ใส่มดแดงมาหยุดคลอง
มัวแกวะ
เอา
เดี๋ยววันจะลงเก็บบัวนะครับ
แก้ไปแล้วหรอมั้ง
เทนมาทางนี้ลูกมาทางนี้เร็วๆ
เบิ่งนี่เด้อมันมีเบิ่งอันแก้แต่มันไว้นั่น
ลงเลยบ่ ลงน้ำบ่
ลงโน่นน้ำลึกบ่
โอ้ยเอาขึ้นมาลองมือแก้เลย
ไม่ น้ำไม่ลึก
เดี๋ยวไปลงทางโน้นดีกว่าเอาลงไปก่อน
ลงไปเลย
พี่ทั้งนี้
พี่เกมอย่าไปนะลูก
ระวังตกน้ำ
มาทั้งพี่ลูกกับปูลงไปทั้งนั้น
ใส่ไปเนี่ย
ได้ เทนจะลงนะ
ถ้าใครหัวสั่งลงไปปุ๊บตายเลยนะ
หัวสักลงตายเลยนะ ไป ถ้าใครหัวสักลงตายเลยนะ
ไม่ต้องเอาเยอะนะเอาไปกิน วันหลังค่อยมาเอา
ว่าใหญ่มาก ใหญ่มากอยู่นะ
เจน ไม่ต้องเอาไปเยอะเอาไปแค่พอกิน
เอ้ยว้าวแม่ ตรงนี้ก็มีอ่ะ
อันนี้จะไปเพาะนะอันนี้จะไปเพาะ
โอ้ my
เอาไปเพาะบัวหมากได้
god อยากลงอ่ะอยากลง
เดี๋ยวไม่ลงลูกไม่ลง
มันมีหนามลูกไม่ลงหรอก
เอ้ยมีหนาม ไอ้ลงไปอยู่
ยังลูกมดแดงไหมเอามดแดงมาเถอะนู่น ยังไงนี่ได้มดแดงอยู่นั่นได้ปล่อยยังนี่ได้
แต่ ไม่เอาไม่ลง
อย่า
พี่เกม
ลงนั่นน่ะ
ไม่เอาไม่ลง
อย่าลงตรงนี้เป็นตัวอย่างแล้วตรงนี้ลงได้
นี่โตแล้วลงนี้ลงได้
เอารองเท้าไปด้วยรองเท้าไปด้วย
ว่าปลายังไม่เห็นปลาอันบ่นั่น
เอารองเท้าไปด้วย
เอาถุงไปให้พี่ไม้พี่เกม
โน่นรองเท้าติกรรองเท้าไปด้วย
พี่เกมมาถุงไปให้พี่ไม้แล้วพี่เกมก็มาหยิบรองเท้าพ่อไป
ไปดูพี่ไม้ดิไปดูพี่ไม้ดิแม่หนู
เอารองเท้าลุงไปด้วย
ขยับมา
พี่ไม้ระวัง
อันนี้เก็บไว้ให้พ่อนะลูก
เอาเก็บให้พ่อเลย
เอาไปเพาะ ดูที่มันตาใหญ่ๆตาแตกๆนะ
นี่วางไว้ตรงนี้วางไว้ นี่รองเท้า นู่นเอาไปวางไว้ตรงร่มนู่น
เก็บมาลูก
นั่นไอ้ก่อนนะพ่อเบิร์ด
นะถือไปไว้ได้ปะ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวมันใหม่
จะลงไปเหรอ
พี่กรณ์จะลงไหมล่ะ
เอาลงถอดรองเท้า ถอดกางเกงด้วย
หนูลงด้วย
ดูลงด้วยสบาย
ไม่ต้องถอดหรอกไม่ต้องลง
อืม
ตรงนี้โตแล้วตรงนี้ลงไปได้อะลง
มา
นั่นน่ะเห็นหน้าลุงนี่ยังใส่กางเกงได้เลย
ก็หนูตัวเล็กไง
มันหนูตัวเล็กอะพี่กรณ์ตัวเล็ก
ลงไปก็เปียก
ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านอะไรไม่เป็นไรหรอก แล้วลุงนี้ไปไม่ได้ดิ
มันขึ้นไปให้มันเลย
ลุงฝั่งนี้ไม่ได้
แปลนมันกบแดงแน่
มัน
โน่นไปเอารองเท้าพ่อมารองเท้าพี่ไม้มาเลย ดูด้วยนะดอกมันใหญ่หรือเปล่า
ไม่เป็นอะไร
ไหนแม่ดูก่อน
ฝากกางเกงหน่อย
เขาก็คือว่าต่อยกางเกงใหญ่
นี่ตรงเนี้ยเนี่ยดอกใหญ่อยู่ตรงนี้
ตรงไหนอะ
วิธีการเก็บนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ดูตรงตามันนะครับ
<laughs>
ดูที่ตาตรงนี้ดูแป้นมัน ว่าอันเล็กหรืออันใหญ่ ถ้าโอเคเราดูแล้วก็
หักปั๊บเลย
หักไปเลยครับ
มันกี่อ่อน
มันจะมีแบบอ่อนและแก่นะครับ เมล็ดของเขาเนาะ
ถ้าต้มกับแซ่บอยู่แล้วต้ม
เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เอาเนาะ
ตัวไปต้ม
เนี่ยแบบนี้ก็เขาจะ เม็ดเขาจะแก่แล้ว
เก็บต้ม
เม็ดแก่แล้วก็หนาแบบนี้ไม่ได้ ดูเจ้าตัวเล็กตัวน้อยครับ สนุกสนานเฮฮาน่าดูเลย ไล่จับ
เดี๋ยวว่าเสือเสือไฟฟ้าแม่ ไหนงูสิง เอาไปไหน ผมวิ่งหอนงูสิง
ดอกบัวก็สวยมากครับ
มาลงมาลงขึ้นมาขึ้นมาเพิ่นเจองูแล้วนั่น
เอารองเท้ามาป่ะ
เก็บมารัวๆเลย ดูลูกนั้นยังไม่สุกเลยเนี่ย เดี๋ยวเอามา เดินเดินเดิน
ไม่เอาไม่เอาไม่ลงนะ
อย่าลงเดี๋ยวมันจะโดน มันจะ โดนปลาฉลามก็ได้
โอ้ มันมีปลาฉลามด้วยเหรอลูก
ถ้าเป็นดอกบัวเนี่ยจะขยับ เฮ้ยจริงอ่ะ เฮ้ย จริงเหรอ เออ เอาไม่จริงเหรอ เฮ้ยเอาเป็นหมวกก๊อกกี้ได้ด้วยอ่ะ
เอานี่เอาอะไรใส่ข้องน้ำนี่ใส่
โอ้ เอาเป็นหมวกก๊อกกี้ได้ด้วยน้องดูดูดู
ห้องน้ำนี่ใส่
น้องดูหมวกก๊อกกี้ ก๊อกกี้ เนี่ยหมวกเหมือนฝักบัวเลยเนี่ย
เอาดอกบัววะ
ได้อยู่เหรอเนี่ยพี่การเอาแล้วมาเอาไม้มาโหไป
เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่พา ไปรุ่น ขึ้นมาจากบ่อบัวเร็วๆ เอาเดินไปลูกเดินไป พี่เทนน่ะระวังไม้ลูกเอาทิ้งเอาทิ้ง เอาไม้ทิ้งเออนั่นแหละปะเดี๋ยวตามไม่ทัน
เฮ้ยระวัง
เออ
อย่าวิ่ง พาไปดูน้ำบัวหน่อย
ไปดูน้ำเนี่ยวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเอานี่อันนี้เอานี้เอาบัววางไว้ก่อน เนี่ยครับบัวก็จะได้ประมาณนี้เนาะ
กางเกงว่างกันเนี่ย
ครับเอาของวางไว้ก่อนจะไปดู น้ำกันนะครับว่ามีไหมเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในกระสอบมีนิดนึง เดี๋ยวไปดูน้ำกันต่อเลยนะครับ ก็จะเป็น สระบัวแบบนี้เนาะ ที่นาที่แก้วเขาเรียกลำน้ำแก้ว คนบรรยายก็จะ พูดไทยก็เริ่มจะไม่คล่องแล้วครับจะออกสำเนียงบ้านอย่างเดียวเลยนะครับ คนฟังนิดนึง ไปเดินลุกเดิน พาเจ้าตัวเล็กเจ้าตัวน้อยมา บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะครับ
ปลาว่านลงไปนั่น
ทำไมก็
นี่ไง หนองแก้วนี่ไง มันลึกไหมมันลึกไหม มันลึกไหม ลึกไหมครับโอ้โหถ้าใครหล่นลงไปที่ขึ้นไม่ได้เลยนะ นี่เราอยู่ที่สูงมากเลยเห็นไหม นี่สูงแล้วก็ชันมากเลยลงไปนู่น
ปวดปลาไงว่า
มีปลาด้วย
พ่อหนูเคยกินบะฮา
ลำน้ำก็จะมีกอไผ่ คดเคี้ยวเลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ
หนูนั่นแหละระวังตกไม่ต้องลง
ก็จะเป็นท่าขึ้นลงแบบเนี้ย แต่ตรงนี้ก็ชันมาก
พ่อหนูอยากลง
ไปเดินไปลูกเดินไป
ไป
ถ้าตกลงไปเป็นอาหารปลาเลยนะ
เออ ถ้าใครหล่นลงไปนี่เป็นอาหารปลาเลย
ปลาฉลามเหรอ
อืม
ฉลามนั่นแหละเคยเลี้ยงปลาฉลามเหรอ แต่มันต้องฆ่าก่อนนะถึงจะได้ปลาฉลาม ไม่กินปลาฉลามไม่ได้ มันจะเป็นอะไร มันเป็นฉลามอ่ะ
ครับ
มีหนามมันมี
มันก็จะเป็นลำน้ำมาจากทางด้านโน้นนะครับ มันจะมาคดเคี้ยวเลี้ยวตรงเนี้ย ก็จะไปทางโน้นต่อ ตรงไปทางโน้น
ลงไปไม่ได้
อย่าลงไปนะลูกใครลงไปนี่หล่น หล่นเลยนะครับ
เนี่ยมันปลาฉลาม
เนี่ยมันลึกมากเลย
พุ่นไปพุ่น
ถ้าใครลงไปมันจะตาย
ฝายก็อยู่ทางด้านโน้นน่ะ ตรงไปทางโน้นนะครับ ฝายน้ำล้น ไปทางด้านโน้นนะครับ ฝายน้ำล้น
บอกว่าให้อยู่ไกล
อ่ะพอใจหรือยัง พอใจกันหรือยัง
พุ่นเบิ่งไปบ่พุ่นไป
พอใจแล้ว
พอใจแล้วใช่ไหม ไปทีนี้กลับได้ละไปเดี๋ยวมันจะหล่นลงไปในน้ำ
ไม่เหม็น
อ่ะลูกไป ไปปุ้ยปุ้ยตามเลย ให้ปุ้ยปุ้ยนำก่อนเลย
น้ำ
อ๋อ
ไปย่างวัด
อ่ะเดินเดินเดินไปน้องปุ้ยปะ
เจ้าทิน
เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น ใส่เสื้อลายอะไรนะลูกเขาเรียกลายอะไรนะ
มาริโอ
เสื้อลายมาริโอเหรอโอเคไปเร็วเดินมาเร็วปุ้ยปุ้ยมา
ไก่น้ำเที่ยว ไก่น้ำเที่ยว
อ่ะเดินมาอ่ะ
ไก่น้ำเที่ยว
โอ้นำเที่ยวได้ทุกที่เลย ไปลูกไปเดินเดินเดิน
ยังไก่น้ำเที่ยว
พ่อ
ครับเอาเดินนะ
พี่จำได้
นี่จำได้ ต้องพูดกับโค้งพูดแก้วแล้วพูดออกพูดขึ้นเรื่อยเดี๋ยวน้ำขึ้นมาอีกก็ขึ้นมาเรื่อยน้ำขึ้นมาเรื่อยอีก น้ำ
บรรยากาศท้องทุ่ง
น้ำมากอะขึ้น น้ำมากอะขึ้น
พอเราเก็บแล้วเราก็เก็บของ เดินขึ้น
บ้านยายจ่อยมากโอ้ยที่หลายทั้งนี้ทั้งนี้ที่หลาย น้ำมาพี่แล้วกลางดังนี่แล้วบัด รอบนี้ได้กลางดังใส่เบ็ด กลางดังนี่ปลากล้วยเขา
<laughs>
คือน้อยพี่เลยล้น
ล้นขามเลยเดียว
ล้นขามเลยเหรอ นั่นเรียกกลางดังวันนี้ไปนี่ งัวบ่เคยเห็น <laughs> ยืน
มันเป็นบรรยากาศที่ มีความสุขและอบอุ่นนะครับ วิถีชีวิตบ้านนอก เป็นอะไรที่เรียบง่าย อยู่แบบง่ายๆครับ อยู่แบบพอเพียง นี่ คอกวัว
ว้าว นั่นเป็นหมากน้อย
เป็นบรรยากาศที่ดี แล้วก็ดูอบอุ่นนะครับ
หมากน้อยพุ่นว่า
ผลไม้มีกินอยู่ตลอดนะครับ รอบข้างปลูกอะไรก็ได้กินขึ้น ดีไปหมดเลย เลี้ยงกงเลี้ยงไก่ ครับ เรามาดูกันครับ เรามาดูกัน ว่าจะได้เยอะไหม เอาเทลงพี่ไม้ เทลงตรงนี้เลยครับ โอ้ นี่ครับ อ้าว โทรศัพท์ก็อยู่ในนี่ หมากบัวโทรศัพท์
หมากบัวโทรศัพท์
อยู่ในเนี้ย ครับ มาดูแล้วไปล้างขาด้วย
โอ้ เก็บหยังคือเก็บหมากแก่
ได้เยอะแยะเลย อันนี้เอาไว้เพาะพันธุ์
โอ้ย
นี่ครับ อันนี้คือจะไว้เพาะพันธุ์นะครับ ว่าเขาจะเกิดไม่เกิดเนาะ นี่ครับ จะเอาไปเพาะพันธุ์เนาะ เป็นบัวหมากที่สวยงามนะ
ครับ ครับ
ครับ เอามาประมาณสองสามลูกครับ กิ๊กแก่
ๆ นี่พอดีเลยรุ่นนี้
ครับ
รุ่นนี้พอดี
ก็จะแกะแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ครับ เนี่ย พอดีเลยเนาะ ก็จะแกะแบบนี้ เดี๋ยวผมแกะก่อน
ยัง ไปยังข้างล่าง
นี่ครับ เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะได้กินบัวหมากที่อร่อย นี่ครับ วิถีชาวบ้าน ครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้ดูนี่